รู้ไหมคะว่า ก่อนและหลังการผ่าตัดหัวใจ กายภาพบำบัดมีความสำคัญอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักกายภาพบำบัดประจำโรงพยาบาลพญาไทศรีราชานะคะ ทางกายภาพบำบัดจะเข้าไปมีบทบาทในเรื่องของการเตรียมตัวก่อนผ่าตัด หลังผ่าตัด และการกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย ทราบกันไหมคะว่าความสำคัญของกายภาพบำบัด ต่อผู้ป่วยที่ผ่าตัดหัวใจมีอะไรบ้าง
ในส่วนของการผ่าตัดนะคะ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้น จะมีปอดแฟบ ปอดอักเสบ หรือมีภาวะเสมหะคั่งค้างเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นการหายใจที่มีประสิทธิภาพนะคะ ก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดภาวะแทรกซ้อนเหล่านั้นได้ค่ะ
หลังจากการผ่าตัดหัวใจ ผู้ป่วยจะมีแผลบริเวณหน้าอก ทำให้ผู้ป่วยมีอาการเจ็บบริเวณหน้าอก อาจจะทำให้บางรายเกิดการกลัวในการเคลื่อนย้ายตัวบนเตียง ไม่ว่าจะเป็นการลุกนั่ง การยืนหรือการเดิน ทางกายภาพบำบัดสามารถเข้าไปช่วยเหลือด้านนี้ได้ด้วยค่ะ
ในส่วนของกายภาพหลังผ่าตัดนะคะ จะเข้าไปตั้งแต่วันแรกหลังผ่าตัดเลย โดยเราจะเน้นการแนะนำการเคลื่อนย้ายตัวที่ถูกต้อง เริ่มจากการขยับตัวเคลื่อนไหวบนเตียง การลุกนั่ง การยืน รวมไปถึงการเดิน และส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าทางกายภาพบำบัดมีความสำคัญอย่างไรบ้างสำหรับผู้ป่วยที่ผ่าตัดหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลตนเองก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัด รวมถึงการกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย วันนี้นะคะทางพี่มุกแล้วก็พี่แบมนะคะ ได้เตรียมวิดีโอในการดูแลตนเองสำหรับผู้ป่วยที่ผ่าตัดหัวใจมานะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับการฝึกหายใจ ท่าที่หนึ่ง การฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม วางมือทั้งสองข้างบนหน้าท้องบริเวณใต้ลิ้นปี่ จากนั้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ทางจมูก ท้องป่อง และหายใจออกโดยวิธีห่อปากเป่าลมออกช้าๆ ให้ท้องแฟบ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สอง การฝึกหายใจของกลีบปอดส่วนล่าง โดยการวางมือทั้งสองข้างที่ชายโครงด้านล่าง สูดลมหายใจเข้าเช่นเดิมช้าๆ ลึกๆ ทางจมูก ให้ชายโครงบานออก จากนั้นเป่าลมหายใจโดยการห่อปากออกช้าๆ ให้ชายโครงแคบลง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สาม การฝึกการเคลื่อนไหวของทรวงอก โดยยกแขนทั้งสองข้างขึ้น พร้อมกับหายใจเข้าทางจมูก หลังจากนั้นเอาแขนลงพร้อมเป่าลมออกทางปากช้าๆ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ไตรโฟ อุปกรณ์ฝึกบริหารปอด ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของปอด สำหรับวิธีการใช้ ขั้นตอนแรก อมบริเวณปลายท่อให้มิด จากนั้นเป่าลมออกให้หมด และสูดลมจากท่อเข้าทางปากช้าๆลึกๆ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ควรฝึกหายใจท่าละ ห้าถึงสิบ ครั้ง สามารถทำได้ทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่ได้นอนหลับ การไอ วิธีการไอ ใช้หมอนหรือผ้าห่มวางบนแผลผ่าตัด จากนั้นวางมือทั้งสองข้างบนผ้าห่ม กดบริเวณเหนือแผล และใช้แขนทั้งสองข้างโอบรอบๆทรวงอก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลั้นหายใจไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที พร้อมไอออกมาแรงๆ หนึ่งถึงสอง ครั้ง การออกกำลังกายขา ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดที่ขา และป้องกันการเกิดลิ่มเลือด ดังนั้นผู้ป่วยควรออกกำลังกายด้วยการกระดกข้อเท้าขึ้นและลงบ่อยๆ
วันที่หนึ่ง เริ่มปรับให้นั่งเตียงสูงร่วมกับฝึกหายใจ ดูดไตรโฟล บริหารปอด ฝึกไอขับเสมหะ และออกกำลังกายขาโดยการกระดกข้อเท้าขึ้นลง วันที่สอง เริ่มลุกนั่งข้างเตียง โดยใช้หมอนหรือผ้าห่มประคองแผล และตะแคงลุกนั่งข้างเตียง ฝึกหายใจดูดไตรโฟลเช่นเดิม ฝึกการเคลื่อนไหวของทรวงอก และออกกำลังกายอบอุ่นร่างกายตามท่าดังต่อไปนี้ ท่าที่หนึ่ง กระดกข้อเท้าขึ้นลง ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สอง นั่งเตะขาขึ้นลง สลับกัน ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สาม นั่งยกขาขึ้นลง สลับกัน ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สี่ ยกแขนขึ้นลง ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่ห้า งอเหยียดศอก ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่หก ยืนโยกเอวซ้ายขวา สลับกัน ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่เจ็ด ยืนย่ำเท้าอยู่กับที่ ทำซ้ำ สิบ ครั้ง จากนั้นให้ยืนเดินรอบๆเตียงช้าๆ ภายใต้การดูแลของนักกายภาพบำบัด วันที่สาม ให้ผู้ป่วยอบอุ่นร่างกายเช่นเดียวกับวันที่สอง จากนั้นให้ยืนเดินระยะทาง สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ เมตร ภายใต้การดูแลของนักกายภาพบำบัด วันที่ สี่ถึงห้า ให้ผู้ป่วยบริหารร่างกายเช่นเดียวกับวันที่สาม จากนั้นให้ยืนเดินระยะทาง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ภายใต้การดูแลของนักกายภาพบำบัด วันที่ หกถึงเจ็ด ให้ผู้ป่วยบริหารร่างกายเช่นเดียวกับวันที่สี่ จากนั้นให้ยืนเดินระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร หรืออาจมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ป่วย ภายใต้การดูแลของนักกายภาพบำบัด ในส่วนของกายภาพหลังผ่าตัด เราจะเข้าไปตั้งแต่วันแรก โดยแนะนำการเคลื่อนย้ายตัวที่ถูกต้อง เริ่มจากการขยับตัวเคลื่อนไหวบนเตียง ลุกนั่ง ยืน รวมไปถึงการเดิน และส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติและปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ ทุกท่านทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าการทำกายภาพบำบัดมีความสำคัญอย่างไรบ้างสำหรับผู้ป่วยที่ผ่าตัดหัวใจ การเตรียมตัวก่อนและหลังผ่าตัดจะช่วยลดภาวะความเสี่ยงหลังผ่าตัด และส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยค่ะสำหรับวันนี้ทางพี่มุกและพี่แบมบี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ